เฮ้ย มีเครื่องใหม่
<laughs> ควรได้เปลี่ยนได้ได้ทำรถใหม่แล้วว่าทำสีใหม่ <laughs> เอาถอยมา
มีเครื่องใหม่
<laughs> ควรได้เปลี่ยนได้ได้ทำรถใหม่แล้วว่าทำสีใหม่ <laughs> เอาถอยมา ถอยเลย
ปั๊บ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 
ไปเล ย ไปแล้วครับรถคนพิการ <laughs> เอาเอาระวังข้างหลังนะครับ ระวังชนรถตัวเองนะครับ <laughs> ประกันไม่รับผิดชอบนะครับ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ครับโอ้โห เริ่มเกิดทักษะแล้วครับในการขับรถ
หลังเต็มที่
ถอยอีกถอยอีก
ไปอีก อ่า
ถอยถอยยาวเลยครับถอยยาวถอยยาวเลยครับยาวอีกอีกอีกครับอีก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 ครับอีก ยาวแล้วครับโอเค เดินหน้าครับ
ครับเต็มตัวครับ
โอ้เมาแล้วว่ะ โอ้เป็น